สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ นายกคนที่สามสิบเลือกใครดี เพราะยากหรือไม่อยากเลือก เลือกตั้งปีหกหกถ้าได้คนนี้เป็นนายกจะดีแน่ได้ดีนาน จริงหรือ สิบสี่ พฤษภาคม ประชาธิปไตยในมือ ชายเลือกคนดีเข้าสภา เลือกคนไม่โกง จะได้รัฐบาลไม่โกง ท่านผู้ฟังครับ ใกล้เข้ามาทุกขณะสำหรับการเลือกตั้ง เพราะอีกเพียงไม่กี่วัน ประชาชนชาวไทยก็จะได้เข้าคูหาลงคะแนนกันแล้ว แถมไฮไลท์ของปีนี้ที่ทุกคนรอคอย ก็คือพรรคไหนที่จะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล และใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นายชวนหลีกภัย อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎร ฝากการบ้านมาถึงประชาชน ดูให้ดีก่อนเลือกสส ชี้อำนาจทหารลดลง เตือนนักการเมืองจะเปิดทาง จะเลือกคนโกง หาผลประโยชน์เข้ามา เพื่อให้ประชาธิปไตยประเทศเราเดินหน้าไปด้วยดี นายชวนหลีกภัย อดีตประธานผู้แทนราษฎร กล่าวหลังมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาว่า ตนภูมิใจต่อการทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบห้า ที่ประชาชนเป็นผู้เลือกตนเข้ามาทำหน้าที่ ไม่ใช่ได้มาโดยบังเอิญ หรือเพื่อประโยชน์ตัวเอง หรือไม่มีงานทำ หรือเพราะเกษียณ ไม่มีอาชีพ ซึ่งตนมีอนาคตไปสู่ทางอื่นได้ แต่เลือกมาเส้นทางนี้แล้ว เพราะความชอบ และในที่สุดก็ได้มาสู่เป้าหมายการเป็นนักการเมือง เป็นผู้แทนราษฎรอย่างชอบธรรม เป็นสิ่งภูมิใจอย่างที่ตนตั้งใจไว้ แม้จะต้องรับมือกับบทบาททั้งในและนอกสภา ในการมาทำหน้าที่ตรงนี้ ทั้งนี้ก็ขอฝากถึงพี่น้องประชาชน ขอให้เรียนรู้จากสภาชุดที่ ยี่สิบห้า โดยเฉพาะ สสที่พี่น้องประชาชนเลือกเข้ามา ได้ทำหน้าที่รับผิดชอบต่อสังคมหรือไม่ การมาร่วมประชุม การสนใจปัญหาของประชาชน หรือว่ามาหาผลประโยชน์ ซึ่งเป็นบทเรียนที่เห็นว่า ประชาชนต้องรู้ ส่วนสถานการณ์การเลือกตั้งครั้งหน้า ส่วนตัวมองว่า จะมีสิ่งแปลกปลอม แต่เรื่องเงินเข้ามาเป็นปัจจัย ต่อการเลือกตั้งอย่างมาก จะพูดว่าเป็นการเลือกตั้งประชาธิปไตยที่สมบูรณ์คงยังไม่ได้ แต่ประเทศเราผ่านมา เก้าสิบ ปีแล้ว ถือว่าเป็นเวลาไม่น้อย เมื่อประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริง ได้เรียนรู้ ก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการปรับตัว และแก้ไขไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง สิ่งที่เป็นอุปสรรคก็จะค่อยๆลดน้อยลง ครั้งหนึ่ง เราเคยมีเรื่องทหารเป็นตัวปัญหา ผมว่าเงื่อนไขทหารจะลดน้อยลง ที่จะมายึดอำนาจ ถ้าฝ่ายการเมืองไม่ได้ไปทำอะไรที่พิสดาร ให้เป็นเหยื่อของเขา เช่นการโกง ทุจริต หรือไม่เคารพกฎหมายบ้านเมือง ใช้กระบวนการประชาธิปไตย เพื่อมีอำนาจ ทำนอกประชาธิปไตย กลายเป็นเครื่องมือให้เขาอ้างได้ แต่ถ้าการเมืองยืนอยู่บนหลัก ฝ่ายทหารก็จะค่อยๆหมดบทบาท ไม่มีเหตุผลที่จะมาอ้างกับประชาชนได้ ผมยังเชื่อว่า บทเรียนสามป ประชาชนจะได้เรียนรู้ในระดับหนึ่ง สถานภาพสภาที่ผ่านมา ก็มีปัญหาเกิดขึ้น ต้องยอมรับว่าสส ที่ประชาชนเลือกเข้ามา แม้ส่วนใหญ่เป็นคนดี แต่บางคนก็อาจจะเข้ามาโดยไม่ถูกต้อง เข้ามาก็มีปัญหา บางคนถูกศาลตัดสินลงโทษ เพราะการหาผลประโยชน์ก็มี เป็นการสะท้อนภาพสังคมไทยที่มีหลายประเภท ทั้งคนดีและคนไม่ดี จึงอยากขอให้ประชาชนได้เลือกผู้แทน โดยตัดออกจากเรื่องผลประโยชน์ จะเลือกคนโกงเข้ามาในบ้านเมือง หรือคนที่หาผลประโยชน์ หรือหาเสียงเข้ามา เพื่อให้ประชาธิปไตยของเราไปได้ด้วยดี โดยตั้งความหวังว่า อนาคตประเทศเราจะมีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ขึ้น แม้จะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบหลังมือเป็นหน้ามือในทันที นายชวนหลีกภัยกล่าว ท่านผู้ฟังครับ ท่ามกลางความร้อนแรง ของกระแสการเมืองไทย เพื่อรอเลือกตั้งครั้งใหญ่ในไม่กี่วันนี้ และบรรยากาศการลุยหาเสียง อย่างออกรสออกชาติของพรรคการเมืองและผู้สมัครสส วันนี้ขอเชิญชวนให้รู้จักผู้อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลัง ของว่าที่นายกรัฐมนตรี คนที่สามสิบของประเทศไทย จะเป็นใครกันบ้างมาดูกันครับ คนที่หนึ่ง พิพิมพ์ แก้วตาดวงใจหนุ่มโสดพิธาก้าวไกล สำหรับว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ พิมพิธา ริมเจริญรัตน์ วัย สี่สิบสาม ปี หัวหน้าพรรคก้าวไกล ปัจจุบันมีสถานะโสด หลังจดทะเบียนหย่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กับอดีตภรรยา ต่ายชุติมา ทีปนาถ ดาราสาวหน้าตาดี แต่ทั้งคู่ ยังคงทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ได้อย่างสมบูรณ์ ทั้งเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ล่าสุดในอินสตาแกรม ก็มีการโพสต์รูปครอบครัว ฉลองวันเกิด น้องพี่พิมพ์ ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน ซึ่งคุณต่ายโพสต์แคปชั่นว่า ใกล้เลือกตั้งแล้ว ความหมายก็เหมือนการให้กำลังใจอดีตสามี ในการเดินสายหาเสียง สู้ศึกเลือกตั้ง ทำเอาบรรดาแฟนคลับลุ้นเชียร์ให้ทั้งคู่ กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้ง กล่าวถึงเส้นทางรักระหว่างทิมต่าย ทั้งคู่พบกันครั้งแรกที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลี จากคำแนะนำของเพื่อน ช่วงนั้นต่ายบินไปถ่ายหนัง ส่วนทิมไปเที่ยวเวนิส หลังเจอกันก็คบหาดูใจถึงสี่ปี หนุ่มทิมคุกเข่าขอแต่งงานที่มัลดีฟ และฉลองวิวาห์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ทุกอย่างกลายเป็นอดีตไปแล้ว มีเพียงน้องพี่พิมพ์ลูกสาวคนเดียวเท่านั้น ที่เป็นปัจจุบัน เพราะติดตามคุณพ่อลงพื้นที่หาเสียงด้วยบ่อยครั้ง ทั้งเป็นกำลังใจลึกๆให้หนุ่มทิมมีชีวิตที่สู้ต่อ สอง หมอออม คู่ที่รู้ใจ แพทย์หญิงภักดิ์พิไลทวีสิน วัย หกสิบสอง ปี ภรรยาหน้าเด็กของเสี่ยนิด เศรษฐาทวีสิน อดีต ซี อี โอ บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ปัจจุบันเป็นประธานที่ปรึกษา หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย คุณหมอดีกรีไม่ธรรมดา จบปริญญาตรีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์ ได้รับทุนเล่าเรียนหลวง เธอคือศิษย์เอก สอเซออนโกแมน บิดาแห่งแสงเลเซอร์ สหรัฐอเมริกา เป็นผู้บุกเบิกเครื่องเลเซอร์ผิวหนัง และเวชสำอางในประเทศไทยเมื่อ สามสิบห้า ปีก่อน ปัจจุบันเป็นแพทย์หญิงเชี่ยวชาญ ความงามด้านผิวพรรณ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ รักสุขภาพ ชอบออกกำลังกายและรักการเดินทาง ชีวิตสดใสแข็งแรง หุ่นเป๊ะ ใส่ใจเรื่องอาหาร อารมณ์และจิตใจ ใช้ชีวิตคู่กับเศรษฐาเพื่อไทยมานานกว่า สามสิบห้า ปี มีบุตรสามคน ทุกวันนี้ เธอยังเติมความหวานให้คู่สามีและครอบครัวอยู่เสมอ โดยโพสต์เฟซบุ๊กเป็นบางครั้ง เพื่อส่งกำลังใจให้ในการทำศึกครั้งใหญ่ในการเมืองครับ สาม อาจารย์น้อง ครูลุงตู่ รองศาสตราจารย์นราพร จันทร์โอชา วัย หกสิบเก้า ปี คู่สมรสพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี จากพรรครวมไทยสร้างชาติ ทั้งคู่พบรักกัน สมัยเข้าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษที่จุฬา จนถูกชะตา และเข้าพิธีวิวาห์เมื่อ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีลูกสาวฝาแฝดสองคน คือพลอยธัญญาและเพลินนิษฐาจันทร์โอชา อาจารย์น้องอยู่ในแวดวงการศึกษามาตลอด เริ่มเป็นอาจารย์สอนวิชาภาษาอังกฤษ ประจำสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีบทบาทสำคัญในเรื่องการศึกษาทางไกล เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนครู บุคลิกดูเคร่งขรึม ไม่เคยให้สัมภาษณ์สื่อ เว้นแต่เรื่องที่ตนเองมีบทบาทโดยตรง เธอคือลมใต้ปีกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และคำปรึกษาเมื่อต้องการทำงานด้านการต่างประเทศ ในวาระพบปะผู้นำชาติต่างๆ ทั้งยังเป็นครูสอนภาษาอังกฤษประจำตัวให้สามีด้วย สี่ จ๋าสุภนันท์ นิราศิษฐ์ รักครั้งที่สามของเสี่ยอนุทิน เมื่อปีก่อนเกิดข่าวฮือฮา เมื่อเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ในบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย วัย ห้าสิบเจ็ด ปี เปิดตัวจ๋าสุภนันท์ นิราศิษฐ์ ภรรยาคนใหม่อายุ สามสิบหก ปี ซึ่งเป็นคนรักคนที่สามหลังสมรสครั้งแรก กับสนองนุช วัฒนวรางกูล ซึ่งมีบุตรสองคน หลังจดทะเบียนหย่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็จดทะเบียนสมรสครั้งที่สอง กับจ๋าศศิธร จันทรสมบูรณ์ เพื่อนเลิฟสมัยเรียน ได้หย่าขาดเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จ๋าสุภนันท์จบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ส่วนระดับดรัมเมเยอร์ งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ ปัจจุบันเป็นเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟ จ๋าจาคอฟฟี่ ที่จังหวัดระนอง ห้า สมยศ ลีลาปัญญาเลิศ สามีที่เป็นที่รักและเพื่อน จิ้นสมยศ ลีลาปัญญาเลิศ คู่สมรสคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ หรือคุณหญิงหน่อย พรรคไทยสร้างชาติ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ที่ทำงานการเมืองมานานกว่า สามสิบ ปี ภาพลักษณ์ของครอบครัวดูสดใส อบอุ่น สามีภรรยาคู่นี้พบรักกัน ที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ฝ่ายชายเป็นหนุ่มรุ่นพี่ที่โต๊ะเชียร์ เรียกว่าพี่จิน คือพี่และเพื่อน ทั้งคู่มีลูกสามคน คือบอส เบส และจินนี่ ขวัญใจโซเชียล ที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกัน สี่สิบเอ็ด ปีแล้ว บทบาทเบื้องหลังของสมยศ คือคอยดูแลลูกๆ และเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณหญิง ทั้งเรื่องลับและไม่ลับ ลำดับที่หก ปอ ปิฎกสุขสวัสดิ์ เบื้องหลังกำลังใจอุ๋งอิง ปอปิฎกสุขสวัสดิ์ คู่สมรสของอุ๋งอิงแพทองธารชินวัตร วัย สามสิบเจ็ด ปี ประธานคณะที่ปรึกษา ด้านการมีส่วนร่วมและวัฒนธรรม หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย หนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ดีกรีปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง เคยเป็นนักบินสายการบินแห่งหนึ่ง เป็นชาวนครศรีธรรมราช ถือเป็นเขยรองที่หลายคนอยากรู้จัก หนุ่มหลังบ้านท่านนี้ เคยเปิดใจว่า เขาไม่ประหลาดใจที่อุ๋งอิ๋งทำไมพูดจาเก่ง พูดรู้เรื่อง ทำให้การสื่อสารการเมืองดูราบรื่น เพราะตั้งแต่รู้จักเธอ ตั้งแต่สมัยเป็นผู้บริหารดูแลธุรกิจ กับการทำงานทางการเมือง อุ๋งอิ๋งสื่อสารได้ดีมาตลอด เพราะเธอมี passion มีเป้าหมายและความตั้งใจ ส่วนตัวเขากับพี่ธาร ลูกสาวคนโตวัยสองขวบ ก็เป็นกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งมาโดยตลอด ครอบครัวเราต่างเป็นทุกอย่างให้กันและกัน ตอนนี้แต่งงานกันอยู่ร่วมกันมาสี่ปีแล้ว และได้คลอดลูกคนที่สองมาในไม่กี่วันนี้เอง ในช่วงเลือกตั้งพอดี และลำดับสุดท้ายที่จะแนะนำ บิ๊กป้อมของน้องๆ พี่ใหญ่ของบ้าน มาถึงหนุ่มโสดคนดังอีกคนครับ นับเป็นหนุ่มใหญ่วัยเจ็ดสิบแปดปี ที่ไม่เคยจดทะเบียนสมรส หรือเข้าพิธีวิวาห์แต่งรักกับใคร ทำให้คนในทุกวงการต่างอยากรู้ว่าจริงๆแล้ว บิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย มีชีวิตเป็นมาอย่างไร ทำไมถึงไม่มีสตรีข้างเคียง แล้วกำลังใจจะมาจากไหนเล่า บิ๊กป้อมเป็นบุตรคนโต ของพลตรีประเสริฐ สายสนีวงษ์สุวรรณ ซึ่งมีน้องชายสี่คน พี่ป้อมจึงเป็นที่รักของน้องๆในบ้าน เพราะความเป็นพี่คนโตจึงต้องเสียสละดูแลน้องๆ นอกจากเป็นพี่ใหญ่ของบ้านวงสุวรรณแล้ว บิ๊กป้อมก็ยังเป็นพี่ใหญ่ของสามปอด้วย นั่นคือบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ บิ๊กป๊อก พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา และบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สามทหารเสือในรัฐบาลลุงตู่ กล่าวกันว่า บิ๊กป้อม ใจกว้างดังแม่น้ำ connection กว้างกว่ามหาสมุทร ถือสัจจะคำไหนคำนั้น ให้คือให้ มีคือมี แม้วัยและน้ำหนักจะเป็นอุปสรรคไปบ้าง แต่บิ๊กป้อมก็มีลูกเล่นลูกซน ย้ำเสมอ ผมยังไหว ผมยังเตะปี๊บดังอยู่
มนาโปโหติคันติโก ผู้มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลอื่น ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ